สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมิไมค่ะทุกคนคะวันนี้มิมกลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ของสาวๆ Bonbongirls สามศูนย์สาม วิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะเป็นคลิปรวมโตอิงของสาวๆค่ะทุกคนคือสาวๆ Bonbongirls นะคะสาวๆลูกกวาดได้ทำเป็นคล้ายๆกับ challenge ค่ะลงโตอิงนะคะทุกคนกับ เจ็ดชั้นเสียงของเพลง Bad Romance ค่ะทุกคน ก็คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเจ็ดชั้นเสียงของ Bad Romance จะทำยังไงคะ challenge นี้ก็คือเป็นการเหมือนแบบว่าไต่ระดับเสียงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงเจ็ดชั้นด้วยกันค่ะทุกคนเป็นการไต่ระดับเสียงเจ็ดชั้นนะคะกับเพลง Bad Romance มาดูกันค่ะว่าสาวๆจะ ลอง อ่าแบบเจ็ดเสียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะโอเคมาเริ่มกันกับคลิปแรกของ Zhuoxuan เลยค่ะกับ Bad Romance นะคะทุกคน อันนี้คือแบบ Zhuoxuan ก็คือแบบใส่ชุดคลุมอาบน้ำนะคะอือหือและถือมือถือ ส่องกระจกแบบว่าเท่ๆนะคะทุกคน โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ
Ooh, oh, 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 caught in a bad romance.
ชั้นแรกนะ
Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, oh,
ชั้นสามนะคะ
oh, caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Ooh, oh, caught in a bad romance. Ooh, caught in a bad romance. Ooh, caught in a bad romance.
抖音。
เสียงชั้นที่เจ็ดนี่คือแบบ อีกนิดก็เป็นปลาโลมาแล้วนะทุกคน เสียงสูงมาก โอเคเรามาดูกับลายต่อไปเลยนะคะ โอเคเรามาดูกับอี้จิน Bad Romance กันบ้างนะคะทุกคน อันนี้อี้จินมาแบบว่าใส่เป็น เสื้อคล้ายๆแบบว่าเสื้อกันหนาวนะสีชมพูหวานแหววนะคะทุกคน โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มรับชมกันเลยค่ะ ชั้นแรก ชั้นแรกก็คือแบบว่ายัง ง่ายๆอยู่นะคะ
Caught in a bad romance. Oh, caught in a bad romance. Oh,
อันนี้รู้สึกว่าน่าจะถ่ายในห้องน้ำนะทุกคน เห็นอ่างอาบน้ำข้างหลังนะคะ
caught in a bad romance. Whoa, Caught in a bad romance.
<laughs> ลืม
第几个了？
ลืมว่าชั้นไหนแล้ว
五。Caught in a bad romance. Caught in a bad romance.
สุดท้ายแล้วลูก
最后一个。Caught in a bad romance.
สมาชิก vocal นี่คือแบบ
抖音。
เสียงได้สุดมากนะคน โอเค ทีนี้เรามาดูซีหลิงกันบ้างนะคะ กับ เจ็ดชั้น Bad Romance เจ็ดชั้น จะเป็นยังไงล่ะคะ โอเค ถ้างั้นเรามาเริ่มรับชมกันเลย อันนี้ซีหลิงก็คือถ่ายในห้องน้ำเหมือนกันนะทุกคน
Whoa,
เคสมือถือซีหลิงน่ารักมาก
caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance.
เสียงนุ่มๆเท่ๆอะทุกคน
Whoa, caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance. Whoa,
<laughs> อะไรคืออะไร
caught in a bad romance. Whoa,
อยากเห็นเลยว่าน้องทำหน้ายังไงอะ
caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance.
เจ๋เลย
盖住脸，因为表情逐渐失控。
抖音。
สมแล้วนะคะ กับซีหลินนะทุกคน สุดยอดมาก โอเค เรามาดูเจ๊หลิวกับเจ้าเย่กันบ้างนะคะ กับ Bad Romance นะ อันนี้สาวๆ น่าจะอยู่ในห้องนอนนะคะ <laughs> เจ๊หลิว
Caught in a bad romance.
เจ๊หลิวคือแบบเป็นสายอินนะ
Oh, caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance. Whoa, caught in a bad romance. 第几个了？五。
เจ๊หลิวคือแบบสาย acting จริงๆ <laughs>
Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. 最后一个。
Caught in a bad romance.
抖音。
เจหลิวกับเจ้าเย่ก็เป็นสายลิปซิงค์สายแสดงนะคะทุกคน สายฮาคู่เนี้ย ตั้งแต่ในบอนอัสแล้วทุกคน คู่นี้คือแบบ มาสายนี้จริงอะ สายฮานะคะ โอเคเรามาดูอี้ฝาน Bad Romance กันบ้างนะคะทุกคน
Ooh,
สวยๆนะ สวยๆ อันนี้ถ่ายในห้องน้ำเหมือนกันนะคะ
oh, caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh,
อันนี้อี้ฝานน่าจะใช้เสียงของเอ่อจั๋วเสียนะคะ
oh, caught in a bad romance. Oh, oh, caught in a bad romance.
หน้านิ่งมาก
Oh,
<laughs>
caught in a bad romance. Oh, caught in a bad romance. Oh, caught in a bad romance.
หน้านิ่งมากอี้ฝาน
抖音。
ใช้เสียงเจียเจียนะ อี้ฝานกับจั๋วเสียนนี่คือตัวติดกันตลอดนะทุกคน เสียงยังใช้เสียงของกันและกันเลยเนี่ย โอเค เรามาดูของเนเน่กันบ้างนะคะ กับเจ็ดชั้น Bad Romance นะ อันนี้เหมือนน้องจะถ่ายในห้องน้ำเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค เนเน่ใส่บินนี่คือแบบ สู่ขิดน่ารักมาก โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ชั้นแรก
Oh, calling about romance.
น่ารักอะ เสียงมาแบบว่าเท่ๆนะคะ
Oh,
เท่ๆนุ่มๆ
calling about romance. Oh, calling about romance. Oh,
อื้อหือ
calling about romance. Oh, calling about romance. Oh,
โอ้ยขนลุก
calling about romance. Oh, calling about romance.
แปดเข้าไปแล้วทุกคน
Bad romance.
ริวริวริว
抖音。
คือสรุปแล้วนะทุกคนสาย vocal นะคะ Zhuoxuan เนเน่ซีหลิน อี้จิน คือ สิบสิบสิบไปเลยทุกคนแบบ สุดมากนะคะ ส่วนอี้ฝาน เจ้าเย่แล้วก็เจหลิวนะคะ ก็เป็นสายแสดงนะคะทุกคน น่ารักแล้วก็ฮามากๆเลยทุกคน นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ reaction โตอิงของสาวๆลูกกวาด ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Oh, call it a bad romance. Oh, call it a bad romance.